เดี๋ยวนิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เออ
เอาไปโอ้ยเหี้ยไปโอ้โหตัวลูกมา เชี่ยตัวลูกเสือกไม่ตัวลูกมาเสือกบอกว่ามาข้างบนหน่อย
โอ้ยหลุด
มาข้างบนหน่อย
เลยหลุดคนเดียวเลย
ย่า ไปเลย
ขายแดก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 
เออเอาเข้าไป นี่ ไฟ power สี่พัน
สูงสุดเหรอไอ้ปืนนั้นอะ
ไม่มันยังสูงสุดได้อีกมันยังไม่เต็ม
อะไรวะเนี่ย นี่แม่งน่าเบื่ออะไร
โคตร
โคตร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 แมกนัม โอเค โอ้โห ไอ้ชิบหายเอ้ยอะไรเนี่ย มันขยันเอาศพมากอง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 กันไว้ <laughs> นี่ไง cutscene
What the hell happened here?
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โห เหล่าชาวบ้าน เอา
ออย
เอา
Excella,
เอ็กเซล่า
what's going on?
ฮะเป็นอะไร ทำไม ทำไมฉันทำเป็นบ้าขนาดนี้ เพื่อคุณคนเดียว
Chris,
คริส
nice of you to join us.
ดีใจใจที่แกร่วมด้วยเอเวสเกอร์
Don't worry.
ไม่ต้องห่วงหรอก
Your mission is
ภารกิจของแกยังก็ต้องจบเลยในเร็วนี้ อูโรโบโรสจะกลายเป็นยุคใหม่ของทุกสิ่งมีชีวิตพวกหกล้านจะต้องกรีดร้องด้วยความโหยหวน และจะเกิดใหม่ของ สมดุลใหม่โทษทีนะเวสเกอร์
Sorry, Wesker, but not on my watch!
นี่ไม่ใช่นี่ฉันไม่เกี่ยวเว้ย อัลเบิร์ต ไหนเราบอกว่าจะไปรบไปด้วยกันไง เอา
I thought they were
เอานึกว่าเป็นคู่ขากันซะอีก
Wesker doesn't give a damn about anybody but himself.
เวสเกอร์ไม่ไม่ให้เข้ามาขวางแผนการของเขาแน่
You will understand.
แต่แกจะเข้าใจเองนะคริส
One glimpse of my new world,
โลกใบใหม่ที่จะเกิดขึ้น
make perfect sense.
มันจะกลายเป็นโลกที่สมดุลกว่าออกมาสิวะ
Unfortunately,
แม่แย่จังเลยนะ
for you,
มันสายไปแล้วสำหรับพวกแก
will not live to see
แกจะไม่วันได้เห็นแสงตะวันแม้แต่นิดเดียว
Sorry, Excella,
โทษทีนะเอ็กเซล่า
appears Uroboros
ก็เพื่อโอโรโบโรสก็เลยต้องฉีดใส่เธอด้วย
been an excellent asset.
เพื่อให้กลายเป็นของสมบูรณ์แบบ และฉันก็มีงานสุดท้ายให้กับเธอด้วยละกัน นี่ไง อ๋ออะไรวะน่ะ
Farewell, old friend.
ลาก่อนนะไอ้สหายเก่า โอ้โห
ลากไปให้หมดลากไป
อย่างเหี้ยอะไรจังหวะนี้ เอาละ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  ลากศพ ลากศพ
ตัวเอาให้หมดครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้แล้วหลายๆศพรวมกัน นางพญาชัดๆเย้ย เอาไงล่ะ ต้องกด ไปวิ่งเร็ว อย่าอยู่เฉยอย่าอยู่เฉย
ครับวิ่งวิ่ง
เย้ยเหี้ยโอ้โหดอทดอท
เอ้ย เอ๊
หลบเอ้ยยิงหลบได้เฮ้ยดอทดอทดอท เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไม่กดผมกดอย่างนี้วะ
มันกดโลจังวะเฮ้ยเดี๋ยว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  เอาไงไอ้ดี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 
อะไรอะอะไรอะ
ไปดิไปดิวิ่งเลยวิ่งดิวิ่ง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เร็ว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  เย้ย เร็ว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 
เหมือนน้องปล่อยได้
ทางไหนทางนู้น วิ่งสิจ้าโอ้ยเฮีย ทำไมมันกด กันไวจังวะ โอ้โห
Persistent son of a bitch.
ตายแย่แน่ไอสารเลว
So now what?
แล้วไงต่อเนี่ ย
You think our weapons can hurt that thing?
คิดว่าความรู้ของเรานี่จะ ทำร้ายมันได้ไหม
I don't know, but we gotta get the hell out of here before it destroys this place.
ไม่รู้ สิ แต่จากที่นี่ดีกว่าก่อนที่มันจะทำร้ายที่นี่เป็นชิ้นๆเฮ้ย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 
ไม่มียา
มียาด้วย เก็บไปเก็บไปโอ้โหมือ โยเยโยเยอือหือหนวด เปิดตู้อ้าวมีกระสุนปืนพก
ไม่ได้ออกมาไม่ต้องเก็บ
แล้ว <laughs> หอก
ไม่มีออกมาสักคน
มีใครมามาสักคนอะ อะไรวะน่ะ
ไปต่อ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 
ไปต่อไปต่อ โอ้สั่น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 อุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วไปเดินชนเขาให้อะไรเนี่ยเดี๋ยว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 โอ้โห หนอนหนอนหนอนเกาะหน้า
เดิน อะไร
โอ้โหจุกจุกจ้าจุกจ้ามีจุกมีจุก อะไรเนี่ยอันนี้เปิดได้
ในตู้ไม่มีเลย
โอเคกระสุนไรเฟิล ต้องบวกช้า ต้องบวกช้า
พัดกัน อีกแล้ว
พี่ไม่ได้เอามาแล้วเนี่ย ปืนพกไอสัตว์
มันแย่งกันเปิดตู้ <chuckles>
ไล่เปิดดูเนี่ย แม่งเอ้ย แล้วบอกว่าลูกซองไม่ไม่ไม่ต้องใช้ แล้วกูมาแค่เนี้ย โอ้โห
ก็มันต้องใช้ไง
ห่านจิก
มันไม่มี มันจะใช้ตรงนี้แหละ นี่แหละ ตรงมีศพกระเด็น
มีศพเอ้า ให้กูเข้าก่อนดิ อุ้ยเฮีย เปิดตู้ไม่มีเปิดตู้ไม่มี เปิดตู้
เปิดตู้
<laughs> นึกนึกว่าจะเจอผีตู้ซะอีกไอชิบหาย
ไม่มี
ผีตู้ที่เขาขั้นคลาสสิกสุดๆเลยล่ะ
มันอยู่ในตู้ ตรงนี้เราวิ่งผ่านเลยพี่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก
อ้าวเฮียเนียนนี่ว่าเนียนนี่ว่าแตกหนึ่ง ว้ายโอ้
เอา
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไกลซะด้วย
นั่น
ไปทันไหมวะเนี่ย
มาแล้ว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 
เฮ้ย
โอ้ย เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังมาด้านหลังมา เอ
ตัวตัวแตกตัวแตก
อ ที่ไหนที่ไหนกันเนี่ยที่ไหนกันไหนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่กดขอบไป
ตายแล้วเกือบ
เอาเอา
โยนระเบิด
เอาอะไรเนี่ยเอา
ก็โยนไว้ผมทำไม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่จะปาใส่แล้วแม่งมันกดบีได้ไงเนี่ยเอ้ยเลอะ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 แล้วพี่จะกดขว้างไอ้เมาส์ขวาไม่ทำงานชิบหายแล้ว
<laughs> เรียบร้อย
ชิบหาย
ไม่มียาอีกทีนี้
เมาส์ขวาไม่ทำงาน <laughs> อะไรเนี่ย ไอ้กุญแจสะพาน ไอ้เหี้ย ปาก็ไม่ได้อะไรวะเมาส์ขวาไม่ทำงานโอ้โห
ตรงนี้มียาให้เก็บไหมเนี่ย
ไม่น่ามีอ่ะ
มีแต่เอกสารสมุด
อะไรอะ
โน้ต
บันทึกโปรเจกต์ W
ผู้เกี่ยวข้อง
โปรเจกต์เวสเกอร์หมายเลขสิบสาม พูดถึงอัลเบิร์ตการตายของเขาในอุบัติเหตุนั้นก็รับข้อมูลมากพอที่จะเป็นไปไม่ได้เลยการตายของเวสเกอร์ ก็ได้ confirm จากหาสำนักงานโดยตรงการตายของเวสเกอร์นั้นเกิดให้ผลโปรเจกต์ของโปรเจกต์เวสต่ำลงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วโควต้าของไอ้โปรเจกต์นี้เนี่ยก็ถูกลดลงไปมาก เอ่อ โอ้มีโปรเจกต์เวสเกอร์ด้วยโปรเจกต์ W อเล็กซ์เวสเกอร์อ้าว มันยากห่างกันนี่ว่า อะไรสเปนเซอร์โน้ตบุ๊ก
ยาว
น่าจะพูดถึงเรโคซิตี้ อะไรวะเนี่ย เลเวลสิบออสเวลสเปนเซอร์เสียชีวิตฮันนิ่งพีถูกคุมขังมาสกิทีเสียชีวิตจอห์นนี่เค อ่าเมซาที่อยู่คาร์ลอสเอ็มถูกพบแล้วก็ถูกแล้วก็ถูกกำจัด อ๋อ เสียชีวิตหมดเลยเสียชีวิตเกลี้ยง <laughs> ตายเยอะไปไหนเนี่ยพวกนี้ ชิบหายแล้วจะเอายาจากไหนกันล่ะเนี่ย
ไม่ได้เอาออกมาสำรอง
ไม่ยาก็ใช้หมดไปตะกี้เนี่ย งานเข้าละ อันนี้ปืนพก
ตรงนี้น่าจะมีอยู่
เดินหาแป๊บ
ตรงนี้มีอยู่
มีเอกสารตรงนั้น
มีอยู่ตรง
Satellite Laser Chango Operating Manual Sing Rocket Launcher อ๋อ
ตัดกัน
แอล ที ดี การส่งตำแหน่งไปยังจานดาวเทียมแล้วก็จานดาวเทียมก็จะส่งเลเซอร์พลังงานสูงลงมาใส่เป้าหมาย อ๋อ
นอก
อาวุธ
A satellite laser. We just might have a chance.
ปืน
The targeting device is on the roof.
ปืนเลเซอร์ ไอ้ซอย
Come on! There's no time to lose!
อะไรวะ เรียกว่าอะไรวะ จะเรียกว่าไงดีอะ ชิงแป๊บ
ปืนแสง
ปืนลำแสงเลเซอร์จากจากยานดาวเทียม จานดาวเทียมเลเซอร์แล้วกันอะแม่งเรียกยากนักหนานะ ไปขึ้นไป เตรียมบุ๊ เดี๋ยวขอให้พร้อมไป let's go
ปวดท้องเลย
ปวดท้อง เหี้ยปาระเบิดแฟลชไม่ไม่ได้แล้วอะไรวะกดเมาส์ขวาไม่ขึ้นงงเลย งงเป็นไก่ตาแตกเลยกูจังหวะนี้
เปิดไฟ
ระเบิดไฟ ไงนี่ต้องใช้ไฟอย่างรัวๆ นั่นไง
โอ้ ว้าว
โอ้โห มันเป็นดอกกลีบไอชิบหาย อันนี้สิอาวุธนี่ไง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 
ไปตายได้เลยครับ
ได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย Satellite Laser เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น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 
ยิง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 
เอาไงเอาไงเอาไง เออ เออโดนสอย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 
เออ
อุ้ยโอ้โห
อย่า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 
ยาอยู่ข้างบนมียาแดงอยู่ข้างบนโอ้ยาเขียวโอเคเก็บเก็บ ผสม
ผสมผสม
โอเคผสมแล้วผสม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 
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว ใช่ครับใช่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 
เดี๋ยว reload อยู่ reload อยู่ heal โอเค
เอ้ยยิง
เราไปข้างล่างเอาของแป๊บรอสักครู่เดี๋ยวมา
ครับ
เก็บยาเก็บยาอุ้ย อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออ ไอ้เหี้ยไม่โดน
ลูกลูกมันลูกมันระวังลูกมัน
เจอมีลูกด้วยมีตัวลูกด้วยปีนขึ้นแป๊บมามามาอีเอ็กเซล่า เอ็กเซล่า
เออระเบิดระเบิด
มา อุ้ยโอ้โหปล่อยลูกมาเฉยเลยสารชั่วอุ้ยอะไรเนี่ย
แต่ว่าละ อ้าวอ้าวอ้าวมันเปิดแล้ว
แล้ว
เปิดแล้วเปิดแล้วอุ้ยเดี๋ยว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  L I T D L T D เล็ง เล็งเล็งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอุ้ยไอ้เชี่ยแม่งโอ้โห เล็ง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 โอ้ยอย่ายุ่งกับกูเอาไปไกลไปไกล ไปยิงเออ เออนั่นแหละนั่นแหละ
ถูกยิง
โดน reload reload
โอ้
มาอีกแล้ว
สาม
งอกบานแรงงานเนี่ย แต่ว่าเนี่ย
นี่มันมันจะทุบมันจะทุบยิงยิงยิงก่อนยิงก่อน มันจะทุบมันจะทุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาขวาไม่ขึ้นเมาขวาไม่ขึ้น เออนั่นน่ะเออ
เกือบ
เก็บ
เกือบไปแล้ว
เก็บ เมาส์ขวาเป็นไรวะเนี่ยเมาส์ขวากู เออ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 เอาไงเอาไงเอาไง
เออ
ไป เชี่ยหุบกรีบอีกเวน เออเด้ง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  อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมันเอาตัวลูกมาใช้
เออระเบิด
อะไรนักหนาเนี่ยอื้อแตก
ระเบิดไปซะ ระเบิดไปซะ
โอเคเรียบร้อย
เปิดแล้วระเบิดแล้ว
ตัวลูกมาเต็มเลยเอ้ยเดี๋ยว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  อุ้ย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 
เย้
อืออือโดนโดนโดน
เยอะมากเยอะมาก
เย่จะหุบอีกจะหุบอีก
ลูกมันก่อนเยอะเหลือเกิน
Reloading มาใส่กระสุน
ลูกปืนไฟใช้ปืนไฟ
โดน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 
โอ้
เฮ้ยมาแล้ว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 โอเคขึ้นเลย ล็อกเป้า เดี๋ยวนิ่งนิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
เออ
เอาไปโอ้ยเยี่ยมไปโอ้โหตัวลูกมา เชี่ยตัวลูกเสือกไม่ตัวลูกมาเสือกโดนมาข้างบนหน่อย
โอ้ลูกเยอะเลยลูกคนเยอะเลย
มาข้างบนเลย ย่าไปเลย มาอีกตัวลูกเป็นเสือก ข้างบน เออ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 อะไรวะเนี่ย นอนมาข้างบนหน่อยมาข้างบนหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
มาบนหน่อย
เดี๋ยว
reload เสร็จแล้วเออเออ โอเคไหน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 เฮ้ยไม่มันเอาไม้แกว่าไม้แก เย้ยเอาไป
ไม่ลงมาข้างล่าง
เอาไปเอาไป เดี๋ยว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 โอ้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  อะไรวะ
ลง
โอ้ยโอ้
Much appreciated. Come on!
มึงเอา handgun มาทำไม
<laughs> มันมาโอ้ยโอ้โห เย
มึงเอา handgun มา
้ หายแล้ว แตก กระสุนพี่หมดแล้วเหลือลูก sniper เออเออไม่โดนไม่โดนติดติด
sniper ข้างล่างเต็มเลย มาข้างล่างมาข้างล่าง
แตก แตก เฮ้ยลุกมาลุกมาลุกมา โอ้โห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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาข้างล่างมาข้างล่าง
เออ
อะไรเนี่ยยิงไม่โดนพวกเลยเลย
มันโดนตัวป่วนหัวขบวนเลยชิบหาย เฮ้ย โอ้โหไม่
เอส
ได้ เอส ที่ได้ เอ